สวัสดีนะครับทุกคน โอเค เจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับ Huda-Haneef Family วันนี้พวกเราจะมาโชว์อะไรวันนี้
ฮิปโป
ร้องเพลงฮิปโป พร้อมกับอะไร ท่าประกอบไหม มีท่าประกอบด้วยนะ โอเค Are you ready?
Yes.
ฮานิฟพร้อมไหม พร้อม โอเค มา ขึ้นมาเลย เอ้า One, two, three, go. Hip, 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 hippo.
โอ้โห ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้าย
นี่ มันเดินอุ้ยอ้าย ลาลาลา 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 อ๋อ ขออีกรอบ ขอแบบสองรอบเลย สองรอบติดต่อกันเลยนะ อ้าว พร้อมไหม พร้อม One, two, three. Hip
ฮิป ฮิป ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่
นี่
มันเดินอุ้ยอ้าย
นี่
มันเดินอุ้ยอ้าย ลาลาลา
เอาอีกรอบนะ
ลาลาลา ลาลาลา
ฮิป ฮิป
ฮิป ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ลาลาลา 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 ลาลาลา
โอเค ปรบมือ เยี่ยมมาก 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 โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับกับพวกเรา Huda-Haneef Family บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ฮานิฟ บ๊ายบายบ้าง ฮานิฟ บ๊ายบาย